เลยค่ะ
เออเกิดแก่ ไข่อยู่ในล้าวขวดท้องเราเอาควายเข้านะ คนหูของเจที่ฉันเข้า ให้ใจก็ จะใช้ดียิงฉีหา
ชอชิง
อีดำและช้างวิ่งหนี เธออะไร เธอคู่กันให้หลงโถ อะไร
จวมพัน จอชดาอะไรคะ
อะไรลาหัว
ท่องดังๆค่ะ ตอประตักอะไรคะ
ของเล่นก่อน
ไม้ท่องก่อน ไม่งั้นตาไม่ซื้อไข่รถไฟให้นะ เร็วท่องให้ตาฟัง
รถ
ดอชดาอะไรก่อน
ไฟ
อ่ะดอชดาก่อนค่ะ เร็ว ไม่ได้ไปโรงเรียนนะ ท่องกอไก่ไม่ได้นะ เร็วค่ะ
โอ้ยทำไมเอาของหมูไก่โอ้ย
น้องขา ดอชดาอะไร
แชร์เข้า
ดอชดาก่อน ดอชดา
จะแช่ตา
สวมพันตอประตักอะไรคะ
เราจับ พ่อ
หุ่นอะไรคะ หุ่นหันถอฐานอะไรคะ
ถุง ขอทาน
เข้ามาลองทอนางมนโท
หน้าเขาโดนเธอโดนจะหยิบชายขอ
นอนเนนไม่มอง
เนไม่มอง
ดอ ดอเด็กอะไรคะ
เด็ก
ต้องนิมนต์
เจ อาทิตย์
ต้องนิมนต์
นี่มัน
ต่อเต่าอะไรคะ
เต่าหลังตุ้ง
ถอ อ่ะท่องไปเรื่อยๆถอถุงอะไร
ถึงลงทำบุญ
ถอถุงแบกโขน
คงแก่เขิน
ทอทหาร
และหาคือทน
ทอเทิง
นั่งคน
คนอะไรคะ ทอเทิงคนอะไรคะ เฮ้ยยิ้มสวยจัง ทอเทิงคนอะไรคะ
แฮมคน
นิยม นอนหนูอะไรคะ
เนื้อฝักไข่
บอใบไม้
ปลาครับผม
ต่อไปเรื่อยๆ บออะไรคะ
ปลาปลาห้าถง
ปอปาตากลม
ปลาปลาตาคม
ผอพึ่ง
หำดัง
ฟอฟ้า
จึงลงวาว
ฟอฟ้าทนทาน พอพานอะไรคะ
พอถึงทาน
พอพาน
วางตั้ง
ฟอฟัน ฟอฟันอะไรคะ
ฟันวางตั้ง
สะอาดจ้า <laughs>
ตา
พอสำเภา
กาดได้
มอม้า
ฮะผม
มอม้าคือคัก
หาคือค่ะ
<laughs> ยอยักษ์
เที่ยวใหญ่
รอเรือ
ไปไป
ลอลิง
แต่ แล้ว
วอแหวน
แต่เล่นเรา
ยาสอสาราใกล้แล้ว สอสาราอะไรคะ
เขาลาลาข้าเถอะ
สอสาราเงียบเหงา อากาศสอสลาเงียบเหงาค่ะ
ล้างอย่างเอา
อะไรต่อคะ
คนร่างจัง
ไม่ใช่ สาวบฤษีอะไรคะ สาวบฤษีอะไรคะ สาวบฤษีหนวดยาวสอเสืออะไรคะ
คนว่า อยาก กีฬา
ท่องดีๆใกล้จบแล้วสอเสืออะไรคะ
เชื่อว่า
สอเสือดาวคะนองหอหีบอะไรคะ
คนเรือกีฬา
หอหีบใส่ผ้า
ลาลาดีดีนะ
ท่องดีๆลอจุฬาท่าพระ ยองออ่างอะไรคะออ่างอะไรคะ
นี่เบียง
ใกล้จบแล้วอีกนิดเดียวออ่างอะไรคะ เนืองนองหอนกฮูกเลยคะ หอนกฮูกอะไรคะ ตาอะไรคะ
จะเจอดีละค่ะ
จบหรือยังคะ
จบเลย
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ